alisza เดลิเวอรี่ โหทำไมรถติดอย่างนี้เนี่ย
เดี๋ยวเขาไปรับนะครับ เนี่ยเขาขับช้าแล้ว ปลอดภัยหายห่วง
โอ้ อ๋อไอ้คันนี้ที่ทำให้รถติดขับรถภาษาอะไรเนี่ยโอ้
อะไรของมันวะ
ฮัลโหลฝ่ายเก็บวิญญาณใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยนี่ทำงานกันยังไงวะเนี่ยเฮ้ยนี่พระอินคอมเพลนพี่มาอีกแล้วเนี่ยอะไรเนี่ยวิญญาณสัมภเวสีหลุดขึ้นไปสี่ร้อยดวง นี่ต้องให้พี่รับรู้อย่างนี้ทุกปีทุกชาติทุกยุคทุกสมัยเลยขอบคุณมากมันไม่ใช่นะเฮ้ยเนี่ย ไม่ได้สั่งนี่
ไม่ได้สั่งอะไรพี่ แล้วที่นี่ที่ไหนเนี่ย ทีหลังถ้าไม่กินก็ไม่ต้องสั่ง เสียเวลาคนอื่นทำมาหากิน
มานี่ได้ไงเนี่ยชื่ออะไรเราอะ
เสงเสมหะ
อ้าวคุณประสบอุบัติเหตุตายก่อนอายุไขนี่
เพอเจอร์ละพี่ แล้วของนะจะเอาไหมนั่นน่ะ ถ้าไม่เอาเอาไหมผม ผมจะไปทำงานต่อ
ทำงานอะไรอะคุณมาอยู่นี่คุณอะตายไปแล้ว
ตาย ตายบ้าอะไรพี่
ไปดูเอง
อ๋อ ก็คันหน้ามันขับช้าพี่ แล้วผมก็รีบไปส่งของด้วยเนี่ย
แล้วคุณรีบเนี่ยสุดท้ายคุณได้ไปส่งสักอย่างแม่ของอ่ะ
อ้าวแล้วคันหน้ามันไม่ผิดเหรอพี่
เออโอเคโอเค รอผมแป๊บนึง คุณเฮ้ย ไปกับผม
ที่ที่ไหนอ่ะ ไอคนนี้ที่มันด่าผมนี่
แล้วคุณไปทำอะไรอะเขาถึงได้ด่า
ผมก็ไม่ได้ทำอะไรผิดเสียหน่อย
คุณนะครับรถช้าเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ชีวิต
ผมก็ขับช้าปลอดภัยอยู่แล้ว
ขับเร็วอ่ะมันต้องชิดขวาขับช้ามันต้องชิดซ้ายเพื่อให้คนที่รีบก็แซงขวาขึ้นไปก่อน คุณก็ไม่ต้องเลย
ครับ
คุณก็รู้ไม่ใช่เหรอเลนซ้ายเขาห้ามขับเร็วอ่ะทุกวันนี้มีประชากรที่ใช้รถใช้ถนนอยู่เป็นจำนวนมากแต่หากมีประชากรที่ใช้รถใช้ถนนยังไม่คำนึงถึงผู้อื่นเป็นพวกคุณน่ะ มันก็สามารถสร้างความเดือดร้อนและความสูญเสียกับบุคคลอื่นได้ และหากบุคคลที่คุณสร้างความสูญเสียและความเดือดร้อนให้อ่ะเป็นญาติพี่น้องคุณเป็นคนที่คุณรักคุณจะรู้สึกยังไงอ่ะ
เสียใจครับ
ผมจะย้อนเวลากลับไปให้พวกคุณสองคนน่ะก็ไปเปลี่ยนเหตุการณ์นี้ซะเข้าใจไหม ถ้าพวกคุณสองคนเข้าใจแล้วอ่ะก็กลับไปได้แล้ว เดี๋ยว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  ไม่ใช่คุณไม่ใช่คุณด้วย คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน ถ้าคุณไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ร้ายๆแบบนี้ขึ้นกับตัวคุณเองอะ คุณก็ใช้รถใช้ถนนให้ถูกต้องซะชีวิตคุณมีแค่ชีวิตเดียวจงรักษามันเอาไว้ให้ดี
เฮ้ย ครับครับ
ขอบคุณครับ